เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับผู้ปกครองโดยตรงเลย ไปดูเลยนะคะ ถ้าบุตรหลานของท่านกำลังติดเกมอยู่ ไปดูเลยว่าเกมที่หลานเล่นหรือว่าลูกเล่นอยู่ ใช่ จี ที เอ หรือเปล่า ถ้าใช่เนี่ย เอาไปเผาทิ้งเลยนะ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 เอาไปเผาทิ้งเลยนะ เผาทิ้งเลยนะ ทิ้งขยะนะ เกมต้องห้ามนะ